กัมมัสสโกมิ กัมมดายาโด กัมมโยนิ กัมมบันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมัง กริสสันติ กัลยาณัง วา ปาปะกัง วา ตัสสะ ทายาทา ภวิสสันติ เห็นบ่ นั่นน่ะคือความมาตรฐาน เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นผู้ติดตาม เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่ว บุญหรือบาป เราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป นั่นเขาเอิ้นว่าอุเบกขา เห็นไหม เดี๋ยวสวดพรหมวิหารน่ะ มีหยัง มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา นั่นแหละคือพรหมวิหาร ที่สวดออกมาบางหันนี่ คือพรหมวิหาร คันผู้มีพรหมวิหารสี่นี่ อันที่สี่นี่ อันที่สี่นี่ เฮาต้องยอมรับ เพราะความจริงเป็นจั่งซั้น เจ้าย่างได้ย่าง นั่งได้นั่ง ยืนได้ยืน เดินได้เดิน นอนได้นอน เฮาก็มักเว้าจั่งซี้ เพื่อหยัง เพื่อให้เขาเห็นความจริง ขณะนี้ เฮาอยู่ซื่อๆ ก็คือได้ซื่อๆ เฮาเลือกเอา เฮาพอใจบ่ อันอยู่ซื่อๆ เนี่ย คันพอใจอยู่ซื่อๆ นี่ก็คือได้ แต่หยังก็ได้ซื่อๆ นี่แหละ แต่ว่ากิเลสมันบ่อยู่ซื่อ มันดิ้นพาดๆ เลย ก็สิตีความไปต่างๆ นานา นั่นคือบ่เมตตา คือบ่ใส่แจ่ว คือบ่ใส่พริก คือบ่ใส่น้ำตาลอีกแน่ อยู่พอปานนั้นน่ะ ลักษณะ เห็นบ่ จะอาหารนั่นเอง เห็นแล้วก็บ่แล้ว ไม่ใช่มาขายเฮ็ดมาให้กิน โอ๊ย บ่แซ่บ โอ๊ย แซ่บเนาะ อีเนี่ย อยู่พอปานนี้ บาดนี้คันสมมุติว่านักพจน์ นักพฤติประพฤติปฏิบัติที่จิตสมบูรณ์แล้ว เพิ่นนี่คืนเลย เห็นแล้วแล้ว สัมผัสแล้วแล้ว กินแล้วแล้ว มันบ่มีกิ่งก้านสาขาต่อให้ไปไล่กระตะปูเงาอีก นั่นความหมายของเพิ่นอยู่บ่อนนี้ เพิ่นบ่ไล่คุบเงาเจ้าของ ทุกข์นั้นมันก็เกิดบ่ได้ มันสิเกิดได้จั่งใด เพราะเพิ่นเข้าใจการเกิดและการดับแล้ว เข้าใจในใจแล้ว <coughs> เข้าใจในสัพพะสังขารทั้งหลาย มันจบอยู่บ่อนนี้ มันมีอานิสงส์หลายมากมาย จั่งคนเนี่ย เอาบอกเรื่องคนเนี่ย คนธรรมดานี่ แต่มีจิตใจเมตตาปกติธรรมดานี่ เลี้ยงสัตว์ บักเห็บกัด หมัดกัด เขาก็มาเอาบักเห็บ เอาหมัดออกให้ สัตว์ตัวที่ถืก เอาบักเห็บออกให้ เอาหมัดออกให้ มันสิสบายโตส่ำใด กับบุคคล บัดนี้เว้าเรื่องบุคคล กับพระอริยเจ้าบัดนี้ บอก เธออย่านึกอย่างนั้น เธออย่าคิดอย่างนั้น ถ้าเธอยังคิดอย่างนั้น แต่เธออย่านึกแบบนั้น อย่าไปนึกตาม ขอให้เธอมารู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้ รู้ตรงนี้ แล้วก็นิ่งไปเรื่อยๆ อย่างนี้สิ ทำความเข้าใจนิ่งไปเรื่อยๆ ถามลงไปที่ตัวเอง ถามลงไปที่ระลึกรู้ จังซี่ ก็อยู่วะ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 ออก เห็นบ่ นั่นคือความแตกต่างมันอะ จิตคือกัน แต่นั้นได้เข้าใจได้ปุ๊บ มันแนมลงมาปุ๊บเห็นเลย โอ้ พรหมวิหารเป็นจังซี่ เมตตาเป็นจังซี่ บุญกุศลมารดาบิดาเฮ็ดมาก็ได้จังซี่จังซี่ จั่งเฮาเห็นหมู่กัน